สวัสดีคุณแม่ที่เข้ามาค่ะ กล่าวทักทายนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ค่ะ กดหัวใจนะคะ เป็นกำลังใจดีๆให้กับพี่กันนะคะสำหรับการไลฟ์เรื่องของผื่นผ้าอ้อมค่ะ วันนี้ก็จะมาบอกวิธีเน้นๆในเรื่องของวิธีการป้องกันนะคะ ว่าถ้าเราไม่อยากให้ลูกเป็นผื่นผ้าอ้อม เราจะต้องป้องกันยังไง แล้วก็ใช้ทาด้วยตัวไหนดีนะคะแต่ มาเริ่มของผื่นผ้าอ้อมกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ผื่นผ้าอ้อมนะคะ ที่ว่าหลายท่านอาจจะมีประสบการณ์นะคะ หรือว่าหลายท่านก็อาจกำลังเป็นอยู่นะคะ เรื่องของผื่นผ้าอ้อมเนี่ย ผื่นผ้าอ้อมจริงๆแล้วเป็นโรคผิวหนังชนิดหนึ่งนะคะ พบได้ในเด็กค่ะ โดยจะพบว่ามีลักษณะเป็นผื่นผิวหนังอักเสบบริเวณที่ใส่ผ้าอ้อมนะคะ พบในเด็กอายุช่วง 3 ปีถึง 18 เดือนนะคะ พบบ่อยในช่วง 9 ถึง 12 เดือนค่ะ สาเหตุผื่นผ้าอ้อมเกิดจากอะไรนะคะ สาเหตุ อาจจะเกิดได้หลายปัจจัย แต่ปัจจัยที่สำคัญที่สุดก็คือเกิดจากการที่ผิวหนังของลูกน้อยนะคะ สัมผัสกับฉี่อึเป็นเวลานานค่ะ เวลาที่ผิวหนังเปียกชื้นนะคะ ผิวหนังกำพร้าชั้นนอกสุดนะคะ ที่ก้นน้องเนี่ยค่ะ ก็จะแบบเปียกชื้นอ่อนแอ และสุดท้ายก็เปื่อยค่ะ ผิวหนังก็จะถูกทำลายง่ายเมื่อเสียดสีกับผ้าอ้อมนะคะ เมื่อเปื่อยเปียกเปื่อยแล้วก็ถูกทำลายได้ง่ายนะคะ ก็คือบริเวณก้นนะคะของน้องนะคะ ก็จะมีเปื่อยได้นะคะ ถ้าเปียกชื้นนานๆนะคะ หรือในเด็กที่ถ่ายอุจจาระเหลวติดต่อกันนานเกิน 48 ชั่วโมงเนี่ย ก็จะทำให้ภูมิต้านทานในผิวลดลง เกิดการติดเชื้อได้ง่ายค่ะนะ พี่บอกสาเหตุเพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำไปสู่การป้องกันนั่นเองค่ะ อาการค่ะ อาการของผื่นผ้าอ้อมนะคะ ง่ายๆเลยเราก็สังเกตว่ามีผื่นแดงบวมถลอกนะคะ บริเวณที่มีการเสียดสีค่ะ เช่น บริเวณแก้มก้นอวัยวะเพศ ซอกขาด้านในนะคะ ท้องน้อยหัวเหน่าของลูกนะคะ โดยระยะแรกผื่นแดงเนี่ยอาจจะแบบไม่เยอะนะคะ มีเล็กน้อยตรงบริเวณที่นูนค่ะ ตรงบริเวณที่นูน ตรงที่สัมผัสกับผ้าอ้อมนะคะ และเมื่อมีการอักเสบมากขึ้น มันก็จะแดงมากขึ้นนะ แล้วก็จะถ้าเป็นเกิน 3 วันบอกเลยค่ะ ว่ามีโอกาสติดเชื้อนะคะ ติดเชื้อราเชื้อแบคทีเรียได้ค่ะ เดี๋ยว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจะสังเกตว่าลูกมีอาการงอแงหรือว่าไม่สบายตัวค่ะ อาการงอแงก็อาจจะขึ้นอยู่กับความรุนแรงของผื่นผ้าอ้อมที่เป็นค่ะ เดี๋ยวพี่กันจะให้ดูรูปภาพด้วยนะคะเข้าถึงอาการค่ะ เดี๋ยวจะแบ่งระดับอาการให้นะคะ ว่าอาการมีกี่ระดับแล้วอาการประมาณไหนที่เราสามารถดูแลเอง อาการประมาณไหนที่ควรจะต้องไปพบแพทย์นะคะ เพื่อคุณแม่จะได้ดูแลถูกนะคะ ผื่นแดงที่คอลักษณะคล้ายๆกับผื่นผ้าอ้อม ก็คือมันเป็นสาเหตุใกล้เคียงกัน แต่ผื่นแดงที่คอเนี่ยมีคนแม่ถามเนาะ ผื่นแดงที่คอเนี่ยคือ อาจจะไม่ได้เกิดจากอุจจาระปัสสาวะ แต่มันเกิดจากนมคราบนมคราบเหงื่อที่ไหลลงมาที่คอ ก็จะทำเป็นสาเหตุให้เกิดผิวหนังเปื่อย แล้วก็แดงเหมือนกันเลยค่ะ เดี๋ยวฟังวิธีการป้องกัน แล้วก็วิธีการรักษาเลยนะคะ น่าจะคลิกได้ไหมลิงก์นะคะไม่แน่ใจมาดูอาการกันนะคะเดี๋ยวกันจะเอาภาพขึ้นนะคะ โอเคนะคะอันนี้จะเป็นอาการแสดงของผื่นผ้าอ้อมตามระดับความรุนแรงนะคะ เห็นชัดไหมไม่แน่ใจนะคะอาการแรกค่ะอาการรุนแรงน้อยนะคะรูปที่1นะคะพบได้บ่อยนะคะแล้วก็ผิวหนังจะแดงไม่มากมีรอยถลอกเล็กน้อยบริเวณไม่กว้างค่ะตามรูปเลยคือเริ่มแดงๆเล็กน้อย ซึ่งอาการรุนแรงระดับหนึ่งนี้นะคะถ้าแม่ดูแลดีมาดูแลดีเดี๋ยวแม่จะบอกวิธีการดูแลนะคะมันก็จะไม่เทิร์นไปอาการที่2มันก็จะหายไปนะคะ อาการที่2นะคะรุนแรงปานกลางค่ะ ผื่นแดงจะมากขึ้นนะคะแล้วก็ขนาดและรอยถลอกมากขึ้นลูกเริ่มเจ็บและงอแงนะคะและผื่นแดงที่3ค่ะ อันนี้จะคล้ายกับโดนแบบแดงมากแดงจัดแดงคล้ายโดนไฟไหม้นะคะอาจมีตุ่มพองตุ่มหนองนะคะแล้วก็รอยถลอกเป็นวงกว้างขึ้น เจ็บและงอแงมากขึ้นนะคะลูกน้อยของเรานะคะแล้วก็อาจจะพบว่ามีแผลลึกขอบนูนนะคะแผลลึกและมีขอบนูนที่ยกขึ้นอันนี้ระดับ3เนี่ยแนะนำว่าต้องไปหาคุณหมอแล้วนะคะถ้าเป็นระดับ3เนอะไม่ไหวแล้วนะคะ พออาการแล้วนะคะถ้าเป็นจะต้องทำยังไงคะพี่กัลนะคะ วิธีการดูแลนะคะเอาเราที่วิธีการเอาก่อนเอาแนวทางการรักษาก่อนดีกว่าค่ะถ้าเราเป็นนะคะส่วนใหญ่แล้วคุณถ้าไปหาคุณหมอนะคะ คุณหมอก็จะแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะที่ใช้เพื่อเคลือบผิวที่เหมาะสมนะคะถ้าประมาณว่าอักเสบปานกลางนะคะข้อ2กับข้อ3นะคะอักเสบปานกลางถึงรุนแรงนะคะคุณหมอจะพิจารณาให้ยากลุ่มสเตียรอยด์นะคะเป็นยาสเตียรอยด์อ่อนๆนะคะคุณแม่ก็ทาที่บริเวณผื่นแดงเนี่ยบางๆนะคะเช้าเย็นนะคะระยะเวลาการทาไม่เกิน1สัปดาห์ค่ะนะคะ ถ้ากรณีไม่ดีขึ้นนะคะการรักษาของคุณหมอถ้าเราทายาสเตียรอยด์1สัปดาห์แล้วไม่ดีขึ้นส่วนใหญ่คุณหมอก็จะต้องตรวจหาค่ะว่าติดเชื้อราไหมหรือว่าติดเชื้อแบคทีเรียหรือเปล่านะคะเพื่อ รักษาต่อหรือว่าให้การรักษาที่เหมาะสมนั่นเองค่ะถึงจะหายดังนั้นถ้าใครเป็นผื่นผ้าอ้อมทายาสเตียรอยด์ที่คุณหมอให้แล้วไม่ดีขึ้นก็แนะนำว่าต้องกลับไปหาคุณหมอซ้ำนะคะ เนาะ มาถึงวิธีการดูแลป้องกันนะคะเพื่อไม่ให้เกิดผื่นผ้าอ้อมจริงๆแล้วบางทีเกิดแล้วมันรักษายากโดยเฉพาะถ้าเป็นระดับรุนแรงนะคะดังนั้นเราไม่ควรจะเกิดหรือว่าแค่เกิดระดับหนึ่งเราควรจะจัดการมันให้หายก่อนนะคะเวลาที่ลูกเป็นแล้วสงสารเนาะลูกเป็นแล้วยิ่งเวลาพอเขาฉี่เขาอึเขาจะยิ่งแสบนะคะถ้าเป็นแผลบริเวณตรงก้นนะคะหรือตรงอวัยวะเพศเนี่ยเขาจะยิ่งแสบเขาจะยิ่งร้องไห้คนเป็นพ่อเป็นแม่เห็นแล้วก็สงสารอดสงสารลูกไม่ได้นะคะเราก็ต้องมาดูแลและป้องกันกันนะคะวิธีการเลยการป้องกันเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3หัวข้อใหญ่นะคะข้อแรกคือเราจะต้องทำให้ผิวหนังบริเวณที่ลูกใส่ผ้าอ้อมนะคะ แห้งอยู่เสมอค่ะเราต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมนะคะทุกครั้งที่สัมผัส เปียกชื้นนะคะหรือว่าเวลาที่เราใส่แล้วแบบแถบความชื้นนะคะอย่างของมามี่โปโกะเนาะ แถบความชื้นมันจะขึ้นเปลี่ยนสีอย่างเงี้ยค่ะเราก็ เปลี่ยนให้กับลูกนะคะหรือว่าถึงแม้ว่า บางทีมันยังไม่ทันขึ้นเปลี่ยนสีนะคะแต่ลูกฉี่ไปแล้วแล้วแม่กำลังจะเข้านอนหรือลูกกำลังจะเข้านอนบางทีเราก็ต้องตัดสินใจเปลี่ยนนะคะเพราะว่าถ้าฉี่อีกนี้เราไม่ได้ตื่นมาเปลี่ยนเนี่ยอาจจะทำให้น้องอยู่กับอุจจาระปัสสาวะเนี่ยนานเกินไปนะคะ เรื่องของการทำให้ผิวหนังแห้งนะคะนอกจากเปลี่ยนผ้าอ้อมทุกครั้งที่มีการเปียกชื้นแล้วนะคะก็แนะนำว่าให้เลือกใช้ผ้าอ้อมนะคะ สำเร็จรูปที่มีการดูดซับดีนะคะก็แน่นอนค่ะแนะนำ MamyPoko นะคะ MamyPoko นะคะเราก็ค่อนข้างมั่นใจในเรื่องของความสามารถในการดูดซับนะคะดูดซับได้ดีแล้วก็ดูดซับได้เร็วเนาะ วิธีการป้องกันข้อที่2นะคะ เมื่อกี้พี่กัลบอกเรื่องของสาเหตุไปแล้วนะคะเกิดจากการสัมผัสอุจจาระปัสสาวะนะคะเราก็ต้องลดการสัมผัสนะคะพวกอุจจาระแล้วก็ปัสสาวะแล้วก็สารเคมีอื่นๆด้วยนะคะ ก็คือข้อแรกค่ะเราต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมทันทีที่ลูกอุจจาระนะคะบางทีอุจจาระเนี่ยควรจะเปลี่ยนเลยเราไม่ควรทิ้งไว้เด็ดขาดนะคะ ข้อ2ก็คือเวลาที่ลูกอุจจาระนะคะถ้าเป็นการอุจจาระเนี่ยแนะนำว่าให้ล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะแล้วก็สบู่ที่เป็นสบู่อ่อนๆสำหรับเด็กนะคะ แล้วซับให้แห้งอย่างเบามือเน้นว่าอย่างเบามือด้วยนะคะ ข้อที่3ค่ะ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ความสะอาดนะคะ ที่ไม่มีน้ำหอมแอลกอฮอล์ค่ะ อย่างของ MamyPoko ผ้านุ่มชุ่มชื่นตัวนี้นะคะอันนี้เลยนะคะไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะหลีกเลี่ยงการใช้แป้งค่ะรู้ไหมคะการใช้ แป้งเนี่ยจะทำให้เกิดการเสียดสี เพิ่มมากขึ้นนะคะบางคนคิดว่าเป็นผื่นผ้าอ้อมแล้วให้ใช้แป้งทาอะไรเงี้ยไม่ได้ยิ่งเป็นเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็เวลาเปลี่ยนผ้าอ้อมเนี่ยเวลาที่ลูกฉี่หรือว่าไม่ได้อึนะคะเราไม่ได้ไปล้างเราก็ต้องใช้ตัวนี้นะคะผ้านุ่มชุ่มชื่น MamyPoko Super White Premium เนี่ยเช็ดทุกครั้งนะคะ วิธีการป้องกันที่3ค่ะเราต้องป้องกันไม่ให้ผิวหนังลูกเนี่ยสัมผัสกับพวกอุจจาระและก็ปัสสาวะเพื่อเป็นการลดการเสียดสีค่ะ นะคะแล้วก็เป็นการรักษาความชุ่มชื้นให้กับผิวหนังของลูกบริเวณที่นุ่งผ้าอ้อม แล้วรักษาความชุ่มชื้นยังไงคะพี่กัลลดการเสียดสีได้ยังไงนะคะเราก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ตัวช่วยนะเพื่อช่วยเคลือบผิวลูกบริเวณผื่นผ้าอ้อมที่จะเกิดผื่นผ้าอ้อมนะคะเลือกผลิตภัณฑ์ที่เป็นเขียนว่า ointment คุณแม่เวลาที่เราเลือกเนาะมันจะ มีโลชั่นครีม ointment นะคะส่วนใหญ่เขาจะบอกยี่ห้อยี่ห้อติ๊กตึกตึก ointment ยี่ห้อติ๊กตึกโลชั่นอย่างเงี้ยค่ะ เน้นว่าถ้าเป็นตัว ointment เนี่ยจะดีกว่านะคะเพราะว่าจะลด การสูญเสียน้ำทางผิวหนังได้ดีกว่านะคะแล้วก็ ยังป้องกันสารระคายเคืองจากภายนอกได้ดีกว่าครีมแล้วก็โลชั่น เนี่ยเป็นเทคนิคไปให้คุณแม่ใครถามพี่กัลมาว่าเลือกใช้ตัวป้องกันผื่นผ้าอ้อมตัวไหนดีคะพี่กัลอันนี้ค่ะก็คือหลักการดูนะคะก็คือดูตรงที่ว่าเป็นตัว ointment นะคุณแม่จะได้ไปดูหาซื้อได้เพราะว่าถ้าพี่กัล บอกไปก็อาจจะหาซื้อไม่ได้หรือว่าบางทีตอนนี้ยี่ห้อในท้องตลาดก็ค่อนข้างมีเยอะเนาะ แล้วก็นะคะผลิตภัณฑ์ที่ใช้นะคะอาจเลือกใช้ตัวที่มีส่วนประกอบของซิงค์ออกไซด์ ลาโนลีนนะคะก็จะช่วยนะคะ เลือกผลิตภัณฑ์ที่ใช้ต้องล้างออกง่ายนะคะเพราะว่าถ้าเราล้างออกยากแล้วเราไปถู เยอะๆเนี่ยน้องจะยิ่งเป็นเยอะขึ้นนะคะ แนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์นะคะที่มีคุณสมบัติกระตุ้นและก็สมานผิว ตัวไหนคะพี่กัลนะคะเดี๋ยวมีตารางให้ดูด้วยนะคะแต่ลองดูว่าจะ เห็นชัดไหมนะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะได้นะคะเป็นตารางเปรียบเทียบคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ที่ใช้ป้องกันรักษาผื่นผ้าอ้อมจากการสัมผัสนะคะข้อมูลนี้นะคะจากเว็บไซต์นะคะสมาคมกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยนะคะ ให้เราดูที่ส่วนประกอบจะเป็นแถบสีฟ้านะคะ ที่ต้องดูส่วนประกอบเพื่ออะไรเดี๋ยวคุณแม่ไปหาซื้อผลิตภัณฑ์คุณแม่ก็จะดูนะคะ ว่าอยากใช้ตัวไหนพี่กัลก็จะมีตัวที่แนะนำนะคะ ตัวแรกบรรทัดแรกใหม่เดี๋ยวสีฟ้าคือส่วนประกอบนะคะสีชมพูคือคุณสมบัติในการป้องกันสีเหลืองคุณสมบัติในการรักษานะคะแล้วก็สีชมพูเข้มนะคะก็จะเป็นเรื่องของข้อดีข้อเสียนะคะริมสุดนะคะตัวแรกค่ะ White Soft Paraffin นะคะคุณสมบัติในการป้องกันมีนะคะแต่ไม่มีคุณสมบัติในการรักษานะคะ อาจปิดกั้นการสูญเสียน้ำมากเกินไปนะคะ ต่อไปตัวที่2นะคะลาโนลีนนะคะลาโนลีนนะคะมีคุณสมบัติในการป้องกันและก็มีคุณสมบัติในการรักษาเนาะ ข้อดีนะคะช่วยให้มีความชุ่มชื้นที่เหมาะสมนะคะ มี physiological lipid นะคะ ต่อไปนะคะ zinc oxide นะคะจะมีอยู่2ตัวนะคะ นะคะตัว zinc oxide เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นสมานผิวได้บ้างก็คือเหมือนกึ่งๆแบบ ถ้าเป็นระดับ2เนี่ยอันนี้ก็น่าแนะนำว่าควรจะใช้ประมาณนี้นะคะกระตุ้นการสมานผิวนะคะจะได้แผลที่เป็นอยู่เนี่ยก็จะดีขึ้นนะคะ3ตัวจะมี antisepticทัลคัมเนี่ยก็คือเอาใหม่ตัว talcum powder นะคะตัวที่เท่าไหร่ ตัวเกือบรองสุดท้ายนะคะตัวนี้จะเป็นแป้งนะคะไม่มีผลในการป้องกันแล้วก็ไม่มีผลต่อการรักษานะคะและอาจทำให้ผิวหนังถลอกนะคะตัวแป้งตัวนี้นะคะแล้วก็มียาเรื่องของ antiseptic นะคะก็จะไม่ได้เรื่องของป้องกันแต่ใช้ในการรักษากรณีติดเชื้อแบคทีเรียนะคะซึ่งอันนี้ค่ะคุณหมอก็ต้องเป็นคนตรวจวินิจฉัยว่าติดเชื้อแบคทีเรียหรือเปล่าจริงๆแล้วลักษณะผื่นอ่ะมันจะมีแยกอีกนะผื่นลักษณะนี้บ่งบอกว่าติดเชื้อแบคทีเรียลักษณะนี้เป็นเชื้อรานะคะแต่พี่แกไม่ได้ลงลึกแบบนั้นเพราะว่าอยากให้คุณแม่พาน้องไปให้คุณหมอดูถ้าผื่นมันเป็นระดับ3แล้วเนี่ยมันรุนแรงแล้วนะคะ ถ้าส่วนใหญ่ถ้าทาตัวพวกยาฆ่าเชื้อเนี่ยคุณหมอก็จะให้ทาตัวเคลือบด้วยก็ต้องทาตัวพวกออยเมนต์ด้วยนะคะ มียา ป้องกันเชื้อรานะคะก็คือรักษากรณีที่เป็นเชื้อรานะคะแล้วก็มีพวกสเตียรอยด์นะคะสุดท้ายเนี่ยก็คือใช้รักษาแบบผื่นผ้าอ้อมชนิดรุนแรงกรณีที่ ไม่ได้ติดเชื้อราไม่ได้ติดเชื้อแบคทีเรียอย่างนี้ค่ะก็จะใช้เป็นตัวสเตียรอยด์นะคะ สรุปให้ฟังอีกทีนึงเรื่องของการรักษาผิวหนังบริเวณที่ใส่ผ้าอ้อมเพื่อไม่ให้เกิดผื่นผ้าอ้อมนะคะก็คือต้อง เน้นเรื่องของการทำสะอาดนะคะรักษาผิวหนังให้แห้งอยู่เสมอนะคะเปลี่ยนผ้าอ้อมสำเร็จรูปเมื่อเปียกชื้นนะคะไม่แช่อยู่ในฉี่อึนานๆนะคะ ร่วมกับการใช้ผลิตภัณฑ์เคลือบผิวที่เหมาะสมนะคะก็จะช่วยลดอุบัติการณ์การเกิดเรื่องของผื่นผ้าอ้อมได้นั่นเองค่ะนะคะสำหรับสาระความรู้ที่นำมาฝากในวันนี้นะคะวันนี้พี่กัลไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ